ขอโทษทีนะจ๊ะฉันไม่เคยรู้จักเธอมาก่อนช่วยหลีกทางให้ฉันหน่อยนะ
เดี๋ยวก่อนสิจ๊ะ
ตายแล้ว
จะไปไหนจ๊ะเนี่ย
ฉันจะไปตลาดจ้ะ
คุยกันก่อนสิ
นี่
น่ารักจังเลยอ่ะ
ฉันไม่อยากคุยด้วย
มีลูกมีผัวหรือยังจ๊ะ
ตายแล้วนี่
รู้ไหมนี่
น่าเกลียด
ผมอยู่ก่อนไง
โรคจิตหรือไงฮะ
เป็นอย่างนี้เอง
ทำไมเมียที่บ้านไม่ให้ยุ่งด้วยเลยไง
ก็ให้ยุ่งนั่นแหละแต่ยังไม่เข้าอู
น่าเกลียดนี่หลีกทางฉันไปเดี๋ยวนี้นะ
เดี๋ยว มาคนเดียวเหรอจ๊ะ
ฉันมาคนเดียว
ให้เป็นเพื่อนไหมล่ะ
ไม่ต้องฉันเดินคนเดียวได้
เอ้ยไม่ให้ไปเป็นเพื่อนให้ไปเป็นผัวไหม
ทุเรศหลีกทางฉันไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่
ฉันไม่อยากยุ่งด้วย
ฉันอยากได้เธอไง
น่าเกลียดช่วยด้วย น่ารักตายแหละ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วยิ่งในอารมณ์
มายุ่งกับฉันนะ
หุ่นน้องมันช่างเหมาะสมเอวบางร่างกลมผมยาวโซพีหุ่นนี้ที่พี่หานะพี่นั้นแอบรักตัวน้องเข้าแล้วตอนนี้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 
ช่วยด้วย
โอ้โห
คิดว่าน่ารักหรือไงฮะ
เฮ้ย รักแบบเพลงน้องบิ๊ก
น่าเกลียด ช่วยด้วย
นะ
ใครก็ได้ช่วยราตรีด้วย
เป็นเมียฉันเถอะ เอาเป็นไงแล้วแม่ชงยงพอเห็นตกลงแล้วแหมทำจะหนี
ทุเรศ
เห็นพี่ทำเหมือนเห็นหมาดูที่ทำหน้าเหมือนคนเหม็นขี้
หลีกไปเดี๋ยวนี้นะ
ตัวโกงเหมือนคนมีกรรมก็คนเรื่องเขาทำให้เบลเล่นแบบนี้เขาให้ฆ่าพี่ก็ต้องฆ่าถ้าพี่ไม่ฆ่าเขาก็ว่าไม่ดีใครฟังพี่ก็ต้องฟังถ้าพี่ไม่ฟังมันก็ผิดหน้าที่ไม่ปั้มน้องพี่ต้องถูกด่าไม่ปั้มน้องพี่ต้องถูกด่าดวงแก้วสั่งมาให้พี่เล่นแบบนี้
ไม่ต้องมาอ้อน อะไรแล้ว น่ารักตายแหละ
อ้าว
ใครจะเล่นด้วย
แอะ มันเคิร์ฟทำไมเนี่ย
เขาไม่รู้เรื่องหรือไง
เขาไม่ยอมแล้วแม่คูณหัวเขาไม่ยอมแล้วแม่คูณหัว
ไม่เอา ตายแล้ว
เจ้ากูจะมีเมียใหม่ นี่เป็นไงฉากเสี่ยงตายด้วย
เก่งเหลือเกิน เก่งเหลือเกิน
เป็นนายช่วยรัวให้ผมปั้งที
เฮ้ยหยุดนะ
ทำไม
จะได้หนีอ่ะสิ
มาครับท่านผู้ชมที่เคารพ
ช่วยด้วย